โอ้แอน
ฮะ
มาเช้าจังเลยอ่ะ
เอา เช้าอะไรอะแกจะเข้างานอยู่แล้วเนี่ยว่าแต่แกมาไงเมื่อเช้าอะ
อ๋อซันมาส่ง
อ๋อ แล้ว ซันนี่เขาทำงานประจำยังไงหรือว่า ยังขับรถส่งของอยู่
ก็ขับรถส่งของปกติอะไรแก
แฟนแกนี่ไม่พัฒนาเลยเนอะถ้าเป็นฉันนี่อายแย่เลยอะ
แต่ฉันก็ไม่อายนะแกเพราะว่าซันเขาก็เหมือนเดิมทุกอย่างอะแหละแล้วนิสัยนะเขาก็ไม่ออกนอกลู่นอกทางเหมือนเดิมเลย
ก็ดีแล้ว ว่าแต่ เสาร์นี้แกไปไหนปะ
อืมยังไม่รู้ว่าทำไมหรอ
พอดีว่าฉันเนี่ยไปเจอร้านอาหารร้านหนึ่งรีวิวเขาว่าเด็ดมากฉันก็เลยจะชวนแกไปเที่ยวอ่ะ
งั้นฉันถามซันก่อนแล้วกันนะฉันไม่รู้ว่าเขาจะพาฉันไปเที่ยวไหนเปล่า
ก็ได้แต่ จริงๆแกจะ ชวนซันไปด้วยกันก็ได้นะแต่ บอกซันให้แต่งตัวดีๆหน่อยละกัน
ได้ยังไงแกก็ส่งโลร้านมาแล้วกัน
โอเคไปเข้างานเถอะสายแล้วไป
นี่คุณ ผมอ่ะได้หาหุ้นส่วนที่จะมาหุ้นร้านเราแล้วนะ
จริงเหรอเราจะมีร้านเป็นของตัวเองแล้วใช่ไหม
ใช่ นี่คุณรู้ไหมคนเนี้ยเขาคุยง่ายมากเลยนะ
อืม
เออเห็นเขาบอกว่าแฟนของเขาอ่ะรู้จักคุณด้วยนะ
รู้จักแอนเหรอแล้วเขาชื่ออะไรเช็คได้ถามไหม
ชื่ออะไรเหรอ ผมไม่ได้ถามนะพอดีตอนนั้นผมตื่นเต้นมากเลย นี่ผมได้นัดเขาวันเสาร์นี้ด้วยนะว่าจะมาทานข้าวด้วยกัน
อุ้ยวันเสาร์เหรอแต่วันเสาร์แอนนัดเพื่อนแอนไปแล้วอะดิ
เอาเหรอ
ไม่รู้ว่ามันจะน่าเกลียดไหมถ้าแบบ ชวนหุ้นส่วนเช็คมากินข้าวด้วยกันอ่ะเพราะว่า แฟนของเพื่อนแอนคนเนี้ยเป็นแค่คนขับรถส่งของแล้วก็แต่งตัวมอมแมมมากเลยอ่ะ
เอาเหรอเขาจนขนาดนั้นเลยเหรอ
จนมากเลยเช็ค ตั้งแต่ที่รู้จักกันเนี่ยสมัยเรียนก็ขับมอเตอร์ไซค์จนมาถึงตอนเนี้ยก็ยังขับมอเตอร์ไซค์คันนั้นอยู่อย่างนั้นแหละไม่เปลี่ยนสักที เห็นบอกว่าเป็นฟรีแลนซ์นะแล้วก็เหมือนหลังๆคงเงินไม่พอมั้งก็เลยเอามอเตอร์ไซค์คันนั้นอะมาขับรถส่งของด้วย
หรือว่าเขาอาจจะกลัวว่าขับรถเก๋งในกรุงเทพแล้วรถมันจะติดหรือเปล่าเขาเลยไม่อยากขับรถเก๋ง
แอนว่าไม่ใช่เหตุผลหรอกรถที่ไหนมันก็ติดทั้งนั้นแหละถ้าเป็นแอร์นะคงไม่ไหวอะขับมอไซค์ซ้อนมอไซค์ขนาดนั้นอื้อหือทั้งฝุ่นทั้งควัน ตัวดำแน่
อืม ช่างเขาเถอะที่รักผมว่านะเราไปโฟกัสเรื่องเกี่ยวกับร้านใหม่ของเราดีกว่าอยากให้ถึงวันเสาร์เร็วๆจัง
อืมจริงด้วยอ่ะต่อไปเนี้ยเราจะมีร้านเป็นของตัวเองแอนนะจะยื่นใบลาออกแล้วก็เตรียมตัวมาเป็นเจ้าของร้านเต็มตัวสักที
เย่ ไปเราไปนอนกันดีกว่าจะได้ถึงวันเสาร์เร็วๆ
ไปนอนอย่างเดียวเหรอ
นี่คุณ เดี๋ยวผมจะรอเซอร์ไพรส์หุ้นส่วนของผมตรงนี้แหละ เดี๋ยวคุณเข้าไปก่อนเลยนะ
ก็ได้รีบตามมานะ
อืม จ้า
มากันนานแล้วเหรอ อ่ะซันวันนี้ไม่ใส่ชุดพนักงานส่งของเหรอ
ก็ใส่ชุดปกตินี่อยู่ข้างนอก
อ๋อ
อืมก็วันที่ซันเขาไม่ทำงานเขาก็แต่งตัวแบบนี้แหละแก
ก็ดูดีเนาะ ว่าแต่พวกแกสั่งอะไรกันยังอะ
อืมยังก็รอแกมาแล้วก็จะได้สั่งพร้อมกันไง
กลัวไม่มีเงินจ่ายใช่ไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวมือนี้เนี่ยฉันเลี้ยงเอง ฉลองเปิดร้านใหม่ด้วย
โอ้ยจังเลยอะ
เออแล้วเช็คไม่มาเหรอ
เขารอเพื่อนอยู่หน้าร้านอ่ะ เดี๋ยวก็คงเข้ามา
เออพูดถึงว่า ร้านก็สวยดีนะ แบบการตกแต่งอะไรอย่างนี้ก็ดูดีเลยอะอยากมีร้านแบบนี้เหมือนกัน
มันก็ชอบเหมือนกันนะเนี่ย
ซันอยากทำร้านเหรอ แล้ว ซันจะเอาเงินที่ไหนมาเปิดร้านอ่ะ อย่าบอกนะว่าจะขอยืมเฟิร์นมาทำร้านอ่ะ ไม่ดีมั้ง
<laughs> ไม่เราเรามีตังค์เก็บอยู่
อ๋อ เออ เมื่อกี้เดินเข้ามาฉันเห็นมอไซค์แก ฉันถามหน่อยสิว่าเมื่อไหร่แกจะเปลี่ยนมอไซค์คันนี้สักทีขับมาตั้งแต่สมัยเรียนเก่าขนาดนี้ เปลี่ยนเป็นรถเก๋งได้แล้วจะได้นั่งสบาย
แต่ฉันชอบมอไซค์มากกว่าแกเวลาที่มันนั่งด้วยกันนะฉันจะได้กอดซันด้วยไงแต่ถ้าเป็นรถยนต์น่ะเราจะ นั่งห่างกันนะฉันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
อืมใช่ใช่แล้วก็อยู่ในเมืองเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนมันก็คล่องตัวไงอีกอย่างหนึ่งนะคือช่วงนี้กำลังเก็บเงินด้วยอ่ะก็ไม่อยากที่จะไปออกรถมาแล้วก็เป็นหนี้เหมือนคนแถวเนี้ยอืม
ๆนี่แกด่าฉันเหรอซัน
เฮ้ย ไม่ได้ว่าเลยนะก็แค่พูดเรื่องจริงเฉยๆรับไม่ได้ไงอ่ะ
นี่
เฮ้ย เฮ้ยนี่
แอน
อะไรของแอนเนี่ย
แกมีสิทธิ์อะไรมาด่าฉัน คนอย่างแกมันเป็นแค่พนักงานส่งของ มีสิทธิ์อะไรมากล้าด่าฉันไม่ทราบ
ทำไมเธอพูดแบบนี้อะแอน
เอ้า ก็ฉันพูดเรื่องจริงนี่เฟิร์น แฟนแกมันกระจอก ทำตัวมาเป็นเสนอหน้ามาสั่งมาสอนฉัน คนขับรถส่งของอย่างซัน มันจะมีอนาคตอะไร แล้วมันมีสิทธิ์อะไรที่มากล้าด่าฉัน ฉันกำลังจะทำธุรกิจ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง มีอนาคตที่เจริญรุ่งเรือง ไม่ใช่ ทำอาชีพต่ำๆแบบนี้
ฮะอาชีพต่ำๆเหรอ
คุณ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย เสียงดังไปถึงข้างนอกเลย
ก็ฉันเพิ่งสาดน้ำใส่ไอ้คนไม่มีมารยาทเนี่ยทำมาเป็นสั่งสอนคนอื่น เดี๋ยวหน้าด่าคนอื่นไม่ดูตัวเอง แล้วนี่เช็คเป็นอะไรเนี่ย
นี่ คุณรู้จักผู้ชายคนนี้ด้วยเหรอ
รู้จักสิ รู้จักดีด้วย เพราะว่ามันเนี่ยเป็นแค่คนส่งของกระจอกกระจอกที่ไม่พัฒนาตัวเองสักที
นี่คุณ ผู้ชายคนนี้เขาคือคุณซัน คนที่จะมาหุ้นกับร้านเรา คนที่ผมเล่าให้คุณฟังไง
ใช่ ผมนี่แหละที่จะมาหุ้นกับร้านคุณ แต่คุณเช็ค ผมว่าพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมว่าผมขอถอนหุ้นดีกว่านะ แล้วผมจะไม่ลงทุนอะไรละ
เออ คุณซันครับ ผมขอด้วยครับอย่าอย่าถอนหุ้นเลยได้ไหมครับผมเพิ่งจะลงทุนไปเกือบสองแสน แบบนี้ไม่ได้นะครับคุณซัน
ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ ก็คุณดูดิครับ แฟนคุณเนี่ยทำอะไรกับผม แล้วผมอยากจะบอกนะ ผมเนี่ยเก็บเงินมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว และที่ผมขับรถส่งของเนี่ย เพราะว่าผมอยากทำการตลาด อยากรู้ว่าการทำร้านอาหารเนี่ย มันต้องทำยังไงบ้าง เข้าใจปะ เอางี้เช็ค ไอ้เงินที่ผมลงทุนกับคุณอีกหกแสนหรือเจ็ดแสนเนี่ย ผมไม่เอาแล้ว ผมพอ
ซันวันว่าเรากลับกันเถอะ
คุณเช็คคุณฟังผมให้ดีนะ ถ้าคุณยังมีแฟนแบบนี้อยู่นะ ยังไงเนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำร้านอาหาร หรือว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ย ชีวิตของคุณเนี่ย ไม่มีทางก้าวหน้าแน่ ขอให้โชคดีนะ
เออ คุณคุณซันครับ นี่คุณ คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย คุณรู้ไหมสิ่งที่คุณทำมันจะดับอนาคตเราหมดเลยนะ
ก็ฉันไม่รู้นี่ฉันขอโทษนะเช็คฉัน
เงินก้อนสุดท้ายที่ผมลงทุนไป คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ก็ก็ฉันไม่รู้นี่
พอแล้ว ผมทนกับคุณไม่ไหวแล้ว ผมจะเลิกกับคุณ
ฉันฉันขอโทษนะฉัน
ไม่ต้อง
โอ๊ยอะไรวะเนี่ย
คนไข้เนี่ยประสบอุบัติเหตุมาหนักมากเลยนะครับ จากผลสแกนแล้วเนี่ย ตั้งแต่ช่วงเอวถึงช่วงขาเนี่ย คือไม่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับ
แล้ว สามีฉันมีโอกาส กลับมาเป็นปกติไหมคะ
คือจริงๆจากผลสแกนเนี่ยมันมีโอกาสหายนะครับ แต่อย่างที่บอกแหละครับว่า ต้องทำกายภาพบำบัดควบคู่ไปด้วย อาจต้องใช้เวลาทั้งหกเดือนถึงหนึ่งปี หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่สิ่งสำคัญนั้นเนี่ยหมอคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของกำลังใจนะครับ ยังไงเนี่ย นี่เป็นภรรยาของ คนไข้ใช่ไหมครับ ก็ให้กำลังใจสามีมากๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าไงเนี่ยเดี๋ยวหมอขอตัวก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวหมอมีเวลาเนี่ยก็จะเข้ามาเช็คนะครับ
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
นี่ครับสู้ๆนะครับ
งั้นเดี๋ยว เรากินข้าวก่อนเนาะ เรากินข้าวแล้วเดี๋ยวเราก็กินยาแล้วเดี๋ยวเราก็ทำกายภาพบำบัดเนาะพี่ลิฟมาเดี๋ยวแอนป้อนนะคะ พี่ลิฟ ทำไมพี่ลิฟต้องโวยวายทำลายข้าวของแบบนี้ด้วยอ่ะ
ไม่ได้ยินเหรอ หมอบอกว่าผมอาจจะเดินไม่ได้แล้ว
พี่ลิฟ พี่ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะ แอนจะอยู่ข้างๆพี่ เราจะก้าวข้ามผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน แอนสัญญาว่ายังไงพี่จะกลับมาเดินได้ เราจะได้กลับมาเดินแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันไง ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแอนไปเอาข้าวให้ใหม่นะพี่พักผ่อนก่อนนะ
เฮ้ย จบแค่ป หก จะมีใครรับเข้าทำงานไหมเนี่ย หายากจริงๆเลยงานเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อุ๊ยเอ้ยคุณคะคุณคะเป็นอะไรหรือเปล่าคะฉันช่วยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ผมไม่เป็นไรละ
เออว่าแต่ทำไมคุณถึงมานั่งตรงนี้คนเดียวล่ะคะไม่มีคนดูแลเหรอคะ
ปกติแล้วเนี่ยผมอยู่ที่บ้านกับภรรยานะครับ แต่ตอนนี้เขาออกไปซื้อของข้างนอก
ใครเหรอคะ
คืออย่างนี้ เมื่อกี้เนี่ยผมพยายามจะลุกขึ้นยืนแต่เผอิญว่าขาผมไม่มีแรงผมก็เลยล้มลงไปกับพื้นเผอิญว่าน้องเขาเดินผ่านมาพอดีเขาก็เลยมาช่วยผม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าแต่ ฉันไม่คุ้นหน้าคุณเลยอ่ะคุณเพิ่งย้ายมาแถวนี้เหรอคะ
อ๋อเปล่าแล้วค่ะพอดีว่าฉันบังเอิญมาหางานทำมาค่ะแล้วก็เดินผ่านมาแถวนี้พอดี
หางานทำ ถ้างั้น คุณสนใจงานพี่เลี้ยงไหมคะ
สนใจค่ะคุณ
งานดีเลยค่ะพอดีว่าฉันอ่ะกำลังหาคนมาช่วยดูแลสามีฉันพอดีเลย ถ้าคุณสนใจอ่ะพรุ่งนี้เริ่มงานได้เลยนะคะ
ได้ค่ะคุณ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ มีคนมาช่วยดูแลแล้วนะอีกหน่อยเนี่ยพี่ลิฟก็จะเดินได้แล้ว อาทิตย์หน้าเดินได้เลย <laughs>
ก็ดีเหมือนกันนะ
ฮัลโหลเธอ ไปกินข้าวเหรอ ได้ดิ แอนก็เบื่อเบื่ออยู่เหมือนกันอะ แล้วเจอกัน พี่ลิฟ เดี๋ยวแอนมานะ ไปข้างนอก
จะไปไหน
ก็ไปกินข้าวกับเพื่อนไง จะถามอะไรเยอะแยะอะ โอ้ย
เออคุณลิฟคะ คุณแอนเขาออกไปข้างนอกเหรอคะ
เห็นว่าเขาจะไปกินข้าวกับเพื่อนเขา
คุณลิฟอยากออกไปข้างนอกบ้างไหมคะเดี๋ยวเฟิร์นพาไปค่ะ
ไม่ดีกว่า ผมขี้เกียจไป
เออเฟิร์นว่าอยู่แต่ห้องมันจะอุดอู้นะคะออกไปเปิดหูเปิดตาบ้างดีกว่าค่ะคุณลิฟ ออกมาข้างนอกนี่ก็สดชื่นดีเหมือนกันนะคะคุณลิฟ
อ้าวไอ้ลิฟ เป็นยังไงบ้างวะ ได้ข่าวว่าประสบอุบัติเหตุไม่ใช่เหรอ นี่ถึงกับเดินไม่ได้เลยเหรอวะ
เออก็อย่างที่เห็นนี่แหละ ก็ไม่คิดนะว่าถึงกับเดินไม่ได้เลย แล้วแกนะเป็นไงบ้าง
ฉันก็สบายดี แต่ถ้าแกจะมาทวงเงินฉันน่ะฉันบอกไว้ก่อนเลยนะ ช่วงนี้ฉันไม่มีว่ะ พอดีฉันก็ช็อตช็อตอยู่เหมือนกันน่ะ
เรื่องเงินเนี่ยไม่เป็นไรหรอก ฉันก็ไม่ได้คิดว่าจะมาทวงแกนะ แค่อยากรู้ว่าแกเป็นไงบ้าง
ก็ช่วงนี้ฉันก็เรื่อยๆว่ะ ว่าแต่ ช่วงนี้แกรักษาตัว ใช้เงินเยอะอยู่ไม่ใช่เหรอวะ ระวังนะเงินจะหมดตัวไม่รู้เรื่องเอา อ๋อเพิ่งนึกได้ที่สำคัญนะเว้ยแกอย่าเพิ่งรีบตายนะ เมียแกยังสาวยังสวยอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
นี่คุณคะทำไมต้องพูดจาทำร้ายจิตใจเพื่อนขนาดนี้ด้วยคะ
ช่างเขาเถอะเฟิร์น
ฉันขอตัวก่อนนะพอดีฉันมีนัดสาวอ่ะ ไปก่อนนะ
คุณลิฟคะเฟิร์นว่าอย่าไปสนใจคำพูดของคนพวกนั้นเลยนะคะ
จริงๆเลยนะ เวลาคนจะคบกันเนี่ย มันมีเรื่องเงิน มีเรื่องผลประโยชน์ทั้งนั้น ยามที่เรามี คนก็เรียกน้องเรียกพี่ แต่พอหมดผลประโยชน์เท่านั้นแหละ หมาสักตัวมันยังไม่มอง แต่ก็ช่างมันเถอะ
ค่ะ
ผมชินแล้ว
งั้นเฟิร์นมีอะไรจะให้คุณลิฟดูสักอย่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ คุณลิฟเห็นไหมคะว่าคนพวกนี้อ่ะ เขาพิการทางสายตาแต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อนะคะ เขายังลุกขึ้นมาทำมาหากินเขาไม่เคยลดคุณค่าตัวเอง ก็เหมือนกับคุณลิฟนั่นแหละค่ะ เฟิร์นว่าคุณลิฟอย่าลดคุณค่าตัวเองเลยนะคะ อย่าไปสนใจคำพูดของคนพวกนั้นเลยค่ะ บนโลกใบนี้ยังมีอะไรให้คุณลิฟต้องค้นหาอีกเยอะเลยนะคะ เฟิร์นเป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆนะคะคุณลิฟ
ขอบคุณนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผม ต่อจากนี้ผมจะตั้งใจทำกายภาพบำบัด ผมจะต้องกลับมาเดินให้ได้อีกครั้งหนึ่ง
ซื้ออะไรให้คุณลิฟกินดีนะ เอ๊ะ นั่น นั่นมันคุณแอน แล้ว ผู้ชาย ผู้ชายคนเมื่อกี้นี่ เฮ้ยแล้วมาทำอะไรกัน คุณแอนคะ
มีอะไร
ทำไมคุณทำแบบนี้คะ
ฉันทำอะไร
ก็คุณกับเพื่อนคุณลิฟเป็นชู้กัน
นี่ แกอย่ามาพูดจามั่วซั่วแบบนี้นะมีสิทธิ์อะไรมาปักปำฉัน
ฉันไม่ได้ปักปำค่ะเพราะฉันเห็นกับตา
แกมีหลักฐานหรือยังไงฮะแกมาพูดจาแบบนี้ให้นางเฟิร์น
เสียงดังอะไรกันนะฮะ
อ๋อ โอ้ พี่ลิฟค่ะ
แอน เกิดอะไรขึ้น
เฟิร์นนะคะเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะอยู่ดีหงุดหงิดแล้วก็มาตบหน้าแอนนะคะ
เออเฟิร์นไม่ได้ทำนะคะคุณลิฟเฟิร์นไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
เฟิร์น ถ้าคุณไม่ชอบเมียผม ก็อย่าใช้ความรุนแรงแบบนี้
แต่เฟิร์นไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะคือคุณ
นี่ แกจะไม่ได้ทำได้ยังไงถ้าแกไม่ได้ทำแล้วฉันจะเจ็บอยู่อย่างนี้เหรอ
ถ้าคุณใช้ความรุนแรงแบบนี้เนี่ย ผมว่าคุณคงทำงานที่นี่ต่อไปไม่ได้ ผมไล่คุณออก
ก็ได้ค่ะ งั้นก่อนที่คุณลิฟจะไล่ออก เฟิร์นให้คุณลิฟดูนี่ค่ะ
แอน นี่มันอะไรกัน
เออ
ฮะ
คือ แอน เราเราแค่หยอกเล่นกันเฉยๆค่ะทำ clip ถ่ายคอนเทนต์เฉยๆเลยค่ะพี่ลิฟไม่มีอะไรเลยนะคะ
หยอกเล่นเหรอ คุณคิดว่าผมจะเชื่อคุณเหรอ ผมแอบสังเกตพวกคุณมาสักระยะ แต่ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง ทั้งเมีย ทั้งเพื่อนที่ผมให้ความรัก ทุ่มเทความรักไป มาทำกับผมแบบนี้ได้ยังไงฮะ แบบนี้เขาเรียกว่ากินบนเดินขี้รถบนหลังคา
แอน
คุณออกไปเลย คุณออกไปจากบ้านผมแล้วไม่ต้องกลับมาอีก
พี่ลิฟใจเย็นๆสิคะไอ้
คุณออกไป ออกไป
คุณลิฟคะ คุณลิฟโอเคใช่ไหมคะ
ผมไม่เป็นไร เฟิร์น เป็นไงบ้าง
ก็เหนื่อยนิดนึงค่ะแต่ก็ไหวอยู่
อืม
เฟิร์นเนี่ยไม่นึกเลยนะว่าจะมีร้านอาหารเป็นของตัวเอง
ยังไงก็ ขอบคุณเฟิร์นมากนะ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็อยู่ดูแลพี่มาตลอดเลย
ก็เฟิร์นบอกพี่แล้วไงว่าเฟิร์นจะอยู่ดูแลพี่จนกว่าพี่จะกลับมาเป็นปกติ
นั่นก็หมายความว่า พอพี่หายเป็นปกติแล้วเฟิร์นก็จะไปแล้วงั้นเหรอ
งั้นเฟิร์นแก้คำพูดละกันเฟิร์นแก้ว่าเฟิร์นจะอยู่ดูแลพี่จนกว่าพี่จะกลับมาเป็นปกติและเฟิร์นจะไม่ทิ้งพี่ไปไหนโอเคไหม
ขอบคุณนะ
ค่ะ ร้านสวยเนาะ
อืม